วันนี้ผมก็มากับโยไคอีกตนหนึ่งแล้วนะครับ กับเรื่องราวของผีตายท้องกลมจากญี่ปุ่น ผู้ซึ่งคอยหลอกหลอน ผู้คนที่ผ่านไปมาอยู่บ่อยๆ มันเป็นโยไคเพียงไม่กี่ตัวครับ ที่ไปปรากฏในทุกที่ทั่วประเทศญี่ปุ่น ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน ก็มีเรื่องของมันให้ได้ยินเสมอ รวมถึงมันยังเป็นโยไค ที่ยืนระยะมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยโบราณด้วย ไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับ ไปชมกันเลยกับ Ubume Ancient Pregnant Ghost from เจ แปด Ubume เป็นโยไคผู้หญิงท้องกลมจากตำนานญี่ปุ่นครับ ที่ปรากฏตัวในเรื่องเล่าและก็นิทานพื้นบ้าน ตัวตนและลักษณะของ Ubume นั้นจะแตกต่างกันออกไปพอสมควรครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว เธอจะถูกมองว่าเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่เสียชีวิตระหว่างการคลอดลูก ผู้คนที่สัญจรกันยามค่ำคืน จะสามารถพบเห็นเธอ ในลักษณะของหญิงที่ดูปกติ ที่กำลังอุ้มเด็กทารกไว้ในอ้อมแขน เธอมักจะพยายามยื่นทารกให้กับผู้ที่ผ่านทาง แล้วจะหายตัวไปทันที เมื่อผู้รับมองไปที่เด็กในอ้อมแขน พวกเขาก็จะพบว่า แท้จริงแล้ว มันเป็นเพียงแค่กองใบไม้ หรือหินก้อนใหญ่เพียงเท่านั้น ความเชื่อว่าหญิงตั้งครรภ์ที่เสียชีวิตแล้วจะกลายเป็น Ubume มันมีตั้งแต่สมัยโบราณของญี่ปุ่นครับ ไม่ใช่แค่ภายในบ้านเราเท่านั้น ซึ่งมันเป็นเหตุผลให้มีการบอกเราครับว่า หากหญิงผู้ใดที่ตั้งครรภ์แล้วเสียชีวิตก่อนคลอด ควรจะผ่าท้องเพื่อนำทารกออกมา แล้ววางทารกนั้นเอาไว้ในอ้อมแขนของผู้เป็นแม่ ในขณะที่กำลังฝังร่างครับ หรือในบางภูมิภาค หากไม่สามารถนำเด็กทารกออกมาได้ ก็จะใช้ตุ๊กตาวางไว้ข้างกายแทน เพื่อให้ผู้เป็นแม่ ได้รู้สึกเหมือนกับว่าลูกสุดที่รักยังคงอยู่ข้างกายเธอเสมอ แม้จะจากโลกนี้ไปแล้ว Ubume มักจะถูกบอกว่าเป็นหญิงเล่ร่อนยามวิกาล หญิงสาวแห่งจักรพรรดิบนสวรรค์ หรือบ้างก็บอกว่าเป็นนกผีครับ ที่ถือกำเนิดมาจากทิฏฐิของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เสียชีวิตจากการคลอดลูกที่แสนยากลำบาก จนกระทั่งกลายสภาพมาเป็น Ubume ผีสาวท้องกลมของญี่ปุ่น เดิมทีแล้วนะครับ Ubume เป็นโยไคในตำนานของจีน และถูกนำเข้ามาประเทศญี่ปุ่นในภายหลัง โดย Ubume ปรากฏในหลายบันทึกทางประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นครับ อย่างในครึ่งแรกของ Miscellaneous Morsels from หยงหยาง หนังสือที่บันทึกตำนานและเรื่องเล่าของคนจีน และก็ต่างประเทศเอาไว้ครับ ฉบับตีพิมพ์ครั้งที่ สิบหก ในสมัยราชวงศ์ถัง ปี หกร้อยสิบแปด ถึง เก้าร้อย เจ็ด และก็ไทพิงกวงจีฉบับที่ สี่ร้อยหกสิบสอง หนังสือรวบรวมเรื่องราวที่รวบรวมไว้ช่วงต้นของราชวงศ์ซงซึ่งมันเสร็จสมบูรณ์ในปี เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ ทั้งสองได้บรรยายถึงผู้หญิงที่เดินในยามค่ำคืนซึ่งสามารถกลายร่างเป็นนกปราดที่ออกหากินตอนกลางคืนและขโมยทารกตามบ้านไปทั่วดินแดน และในหนังสือทั้งสองเล่มนี้นะครับยังบอกอีกว่ามันอาจจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตนเองไปตามแต่ผู้ที่ตายเพราะคลอดลูกแต่ละคนด้วย และจากการนำเข้าผีตายท้องกลมตัวนี้เข้ามาในญี่ปุ่นทำให้ Ubume กลายเป็นหนึ่งในโยไคที่ถูกพูดถึงกันอย่างแพร่หลายมากและเป็นที่มาของตำนานที่เล่าว่า Ubume สามารถแปลงกายเป็นโยไคที่สองร่างที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับนั่นคือเป็นหญิงสาวแห่งจักรพรรดิบนสวงสวรรค์และก็เป็นหญิงเร่ร่อนยามวิกาลหรือที่เรียกกันว่า Ubume และนัตสึบุเมะโดย Ubume จะเป็นฝ่ายขโมยเด็กไปส่วนนัตสึบุเมะจะเป็นฝ่ายเลี้ยงดูเด็กหรือก็คือโยไคตัวนี้จะขโมยลูกของคนอื่นไปเลี้ยงนั่นเอง หรือถ้าคืนใดไม่ได้เด็กทารกมาก็จะไปดูดวิญญาณของมนุษย์ที่เคราะห์ร้ายแทน Ubume ปรากฏในหลายบันทึกทางประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นด้วยนะครับเขาร่ำลือกันว่าเธอมักสวมผ้าคอชิมากิเปื้อนเลือดอุ้มเด็กและก็ไล่ตามคนที่เดินทางในยามค่ำคืน ในฮะกุโมโนคาตาริไคดันไคหรือการรวมตัวของหนึ่งร้อยเรื่องราวเหนือธรรมชาติเป็นเกมการสอนที่นิยมกันมากครับในสมัยโบราณของญี่ปุ่นมันได้รับแรงบันดาลใจมาจากพุทธศาสนาในสมัยเอโดะครับได้กล่าวถึง Ubume ไว้ว่าเป็นผู้หญิงที่เสียชีวิตระหว่างคลอดลูกและจะกลายเป็น Ubume เพราะความยึดติด และพอมีข้อความแบบนี้บวกกับการที่เป็นผีท้องกลมด้วยจึงทำให้กำเนิดแนวคิดที่ได้บอกไปตอนแรกครับว่าให้วางทารกไว้ในอ้อมแขนของแม่เมื่อจากไปเป็นเสมือนการป้องกันไม่ให้ Ubume กำเนิดขึ้นในชุมชนของตนเอง Ubume มักมีลักษณะเปื้อนเลือดตั้งแต่ช่วงเอวลงไปนะครับและมาพร้อมคำพูดติดปากว่าโอบาเลอูโอบาเลอูซึ่งคำนี้มีความหมายว่าเกิดมาเถิดเกิดมาเถิด นั่นเป็นเพราะว่า Ubume ไม่สามารถคลอดลูกให้ออกมาลืมตาดูโลกได้ และอีกกรณีหนึ่งของการกำเนิด Ubume นั่นคือหากเพียงลูกมีชีวิตอยู่จิตวิญญาณของแม่ที่ได้จากไประหว่างคลอดลูกก็จะยังคงอยู่ตามไปด้วยและกลายร่างไปเป็น Ubume ที่อุ้มทารกไว้ในยามค่ำคืนเมื่อทารกร้องไห้ Ubume ก็จะร้องไห้ตามเช่นกัน การปรากฏตัวที่เปื้อนเลือดของ Ubume มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ในสมัยเก่าด้วยนะครับเพราะในสังคมยุคศักดินาแบบสมัยก่อนเนี่ยความสำคัญในการสืบทอดตระกูลนั้นสำคัญมากๆและเป็นแนวคิดที่แพร่หลายที่สุดด้วยหากผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เสียชีวิตลงก็เชื่อว่าจะต้องตกนรกขุมบึงเลือด ซึ่งถือเป็นบาปมหันต์ของผู้หญิงที่ตั้งท้อง ในหมู่บ้านฮิโนเอมาดะ อำเภอมินามิไอซุ และหมู่บ้านคาเนยามะ อำเภอโอนุมะ จังหวัดฟุกุชิมะ Ubume ถูกเรียกว่าโอโบครับ ซึ่งคำว่าโอโบในภาษาถิ่นเนี่ย มันหมายถึงเด็กแรกเกิด ซึ่งเป็นที่มาของชื่ออุบุ ใน Ubume นั่นเอง เมื่อ Ubume เจอผู้คน พวกเธอจะยื่นทารกให้คนอุ้ม แล้วหายตัวไป ทารกที่ได้รับมา จะกัดคอผู้ที่อุ้ม และอาจจะถึงฆาตได้เลย เรื่องเล่าของทางนี้จะโหดกว่าของชาวบ้านเขามากเลยนะครับ แต่ก็เพราะแบบนั้น เขาจึงมีวิธีป้องกันจาก Ubume อยู่ด้วย ในแบบที่จังหวัดอื่นของญี่ปุ่นไม่มี นั่นก็คือ หากไปเจอ Ubume เข้า เราสามารถโยนผ้าชิ้นหนึ่ง เช่น เชือกที่มีเคียวผูกอยู่ หรือผ้าเช็ดหน้าของผู้หญิง เพื่อล่อความสนใจของ Ubume ให้หันไปทางอื่น แล้วเมื่อมันเผลอ นั่นแหละครับ คือโอกาสในการหลบหนีจากมันไปได้ แต่หากคุณไม่มีผ้าโยน และดันไปรับเด็กมาแล้วด้วย ก็ควรจะหันหน้าออกไปทางด้านข้าง เอียงหัวออกห่างจากเด็ก เพื่อไม่ให้มันกัดโดนคอของคุณ และในภูมิภาคอิคิ จังหวัดนางาซากิ Ubume ถูกเรียกว่าอุนเมะ หรืออูเมะครับ โดยเกิดขึ้นเมื่อคนหนุ่มสาวเสียชีวิต หรือผู้หญิงตายจากการคลอดยาก พวกเธอก็จะปรากฏไปเป็นแสงสีฟ้า ที่น่าขนลุก และโยกไปโยกมาในยามค่ำคืน ในจังหวัดอิบารากิ มีตำนานเกี่ยวกับโยไคที่เรียกว่าอุบุเมโทริ โดยเล่าว่าหากเด็กๆ ตากผ้าเอาไว้ตอนกลางคืน อุบาเมโทริจะเข้าใจว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของตนเอง และจะให้นมพิษแก่เด็กครับ ซึ่งเรื่องราวนี้จะมีความคล้ายกันมากกับวิญญาณอาฆาตที่เรียกกันว่า Kokakucho เป็นโยไคอีกชนิดหนึ่งครับ ในตำนานของญี่ปุ่นที่เชื่อกันว่า เป็นวิญญาณของผู้หญิงที่เสียชีวิตระหว่างการคลอดลูก หรือไม่ก็เสียชีวิตจากการตั้งครรภ์แล้วยังมีความยึดติดกับทารกที่ไม่สามารถเกิดมาได้ Kokakucho ในบางตำนานมักจะถูกอธิบายว่ามีลักษณะคล้ายนกขนาดใหญ่บางชนิดครับ โดยเฉพาะในบางเวอร์ชันของตำนานที่กล่าวถึงมันว่าเป็นนก มันชอบมากที่จะขโมยทารกจากผู้คนที่พบเห็นได้ ซึ่งคล้ายกับของชาวกรีกนะครับที่เชื่อว่านกกระสาจะมาขโมยลูกๆของพวกเขาไป แต่ของทางปุ่นมันมีบทบาทที่ทำให้เด็กที่ถูกขโมยมาถึงฆาตได้ด้วย โดยโยไคประเภทนี้มักจะเข้าหาผู้คนในเวลากลางคืน และทำให้เกิดความเจ็บปวด หรือความเสียหายแก่ผู้ที่เผชิญหน้ากับมัน และด้วยเรื่องราวแบบนี้ครับ จึงมีการสันนิษฐานว่าอุบาเมโทริของจังหวัดอิบาราอิคือ Kokakucho และก็ยังเชื่อต่อว่า Kokakucho ก็เป็นวิญญาณของแม่ที่เสียชีวิตระหว่างตั้งครรภ์ซึ่งทำให้อุบาเมโทริรวมถึง Kokakucho เนี่ยถือว่าเป็น Ubume อีกประเภทหนึ่งด้วยครับ นอกจากนี้แล้วในตำนานญี่ปุ่นที่ได้รับอิทธิพลมาจากจีน Ubume มักจะถูกอธิบายว่าเป็นนกที่มีลักษณะคล้ายกับนกนางนวลทั้งรูปร่างและก็เสียงครับ พวกมันจะล่อนลงมาบนพื้นและแปลงกายเป็นหญิงที่อุ้มเด็กทารกไว้ในอ้อมแขน จากนั้นจะขอให้คนที่มันพบเนี่ยช่วยอุ้มเด็ก หากใครหนีไป จะต้องคำสาปที่ทำให้หนาวสั่นมีไข้และถึงเสียชีวิต ซึ่งก็จะคล้ายกับ Kokakucho จากที่เราเล่ามานะครับโยไคประเภท Ubume เกิดขึ้นจากอิทธิพลทางสังคมและก็ศาสนาหลายอย่างเลย ซึ่งอาจจะเกิดในช่วงปลายยุคกลางของญี่ปุ่น ที่ทัศนคติต่อการเป็นแม่เริ่มเปลี่ยนไป เดิมทีทารกถูกมองว่าเป็นเสมือนการจำลองของผู้เป็นแม่ และเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของคนคนนั้นครับ แต่ต่อมาเนี่ยทารกในครรภ์เริ่มถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ควรจะแยกออกจากตัวของผู้เป็นแม่ ซึ่งทำให้เกิดการเน้นความเป็นเจ้าของของลูกในเชิงของผู้เป็นพ่อแทน ส่งผลให้บทบาทของผู้เป็นแม่ถูกลดทอนลง เหลือเพียงภาชนะของการสืบทอดทายาทของฝ่ายชาย การที่ผู้เป็นแม่เสียชีวิตในระหว่างการคลอดลูก หรือการตั้งครรภ์ในระยะหลังจึงถูกมองว่าเป็นบาป ความผิดของการตายของเด็กทารกในครรภ์จึงถูกโยนไปที่ผู้เป็นแม่ทันทีครับ เพราะพวกเธอถูกมองว่าเป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อการสูญเสียชีวิตของเด็กในครรภ์ และคำว่า Ubume ในภาษาญี่ปุ่น เดิมทีแล้วมีความหมายถึงปลาทะเลขนาดเล็กชนิดหนึ่งครับ แต่ในตำนานพื้นบ้านญี่ปุ่นคำนี้กลายมาเป็นชื่อเรียกของวิญญาณผู้หญิงที่เสียชีวิตระหว่างการคลอดลูก หรือวิญญาณของหญิงที่กำลังคลอดลูก จบไปอีกเรื่องของโยไคจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหม คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันด้วยล่ะ ก่อนจะไปกันก็ขอช่วยกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมมีแรงทำคลิปต่อ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าและตำนานใหม่ๆจากทางเรานะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ ไปก่อนนะ สวัสดี